สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันพุธจะวันที่25เดือน12จะ2567จ้าวันพุธมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยมื้อนี้เนาะสำหรับมัดรวมจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้าวันที่24สำหรับนอยมัดรวม เด่นไปที่ เด่น6กับ8วิ่งลูดจะสำหรับมัดรวม ผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจจะ3ตัวบนคือ188โอ้โห88เลข เบิร์ดเลขเด่นมาเต็มๆเนาะเด่นเบิร์ดเนาะจ้ะบ่ได้กันเบิร์ดให้เนาะ กันเบิร์ดให้แต่66เนาะจ้ะเด่นเลขเบิร์ดจ้ะเพราะเนี่ยเมื่อวานแนวทางของไอ้จอยชน66เนาะกันวางให้แค่66สำหรับเลขเบิร์ดจะมา88เลยโอ้โห สำหรับ88ก็คือข่าวเด่น8วิ่งรูด8จ้ะโอ้โหทาง หลักหน่วยหลักสิบเลยเนาะ สำหรับ บนเฉพาะกิจจ้ะ2ตัวล่าง79 79เข้าตรงๆจะเฉพาะกิจนี่เกือบเด้งบนล่างอีกเนาะ เน้นๆเลยชุดกัน สำหรับรอบพิเศษจะ410ผ่านไป2ตัวล่างพิเศษ84สำหรับ84จับคู่พลาดไปเนาะเด่น8วิ่งรูด8เขาเฮามาจ้ะพี่น้องจ้าจับคู่พลาดไปโอ้โหเขาเด่น8วิ่งรูด8สำหรับพิเศษ บนจ้า น่าเสียดายสำหรับรอบปกติจะตอง4โอ้โหตอง4โผล่มาเลยเนาะหาแนวทางของไอ้จอยเมื่อวานชน6ตั้งหลายตัวอยู่เด้อจ้ะ6ฮานอย ฮานอยแยกน้อยก็ชนกัน6 6 2หน่อยสำหรับฮานอยมัดรวมกระเด็นชนกันตั้ง3ตัวสำหรับเด่น6เข้ามาตอง4พลาดไป2ตัวล่างรอบปกติ98จ้ะบ่พลาด89จ้ะเน้นๆเลย เด่น8วิ่งรูด8มา สำหรับรอบ VP 3ตัวบน080 80เข่าตรงๆจ้ะเน้นผิดตัว เด่น8วิ่งรูด8ของเฮามาเด้งๆจ้ะ2ตัวล่าง VP 68ปัง VP เด้งบนล่างจ้ะVP นี่66เนาะ66ถือว่าปังจ้ะเด้ง บนล่างจ้ะ66เบิ้ลเลขเด่นพอดีเน้นๆเลยโอ้โหสำหรับ เลขเด่นของเฮานี่มาเบิ้ล2 น้อยเลยเนาะ88กับ66เนาะจ้ะสำหรับ88มาเฉพาะกิจ66มาหน่วยสุดท้ายจ้า เด่น6วิ่งรูด6ของเฮามาจ้า สำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปจ้ะจับหาย664สำหรับ อันนี้นอยปกติเข้ามาตอง4เลยเนาะ อันนี้คือผลฮานอยมัดรวมของเฮามือนี่จะตามนี่เลยจะวันที่24ปังสำหรับตัวประกบคู่นี่คือพลาดแค่84น้อยพิเศษอย่างเดียวเลยเนาะน้อยเดียวเนาะจะสิครบ4น้อยเต็มๆโอ้โหตัวประกบคู่ถือว่าเข้า3น้อยเต็มเต็มจ้าโอ้โหเสียดาย84เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นอกจากแอดจอยจะได้มีกำลังใจบ้างแนวทางแกบอก ลายใหญ่ห่างเนาะ อ่ะลุ้นกันต่อจ้า วันนี้ฮานอยมัดรวมให้ไปที่เด่น5 3กับ5วิ่งลูดจ้า จับคู่เด่น3รูด3มี3 4 3 5 3 6 3 7จ้ะ สำหรับเด่นหารูดหาจับคู่หา6 5 7 5 8 5 9จ้า สำหรับตัวกันกัน2จ้ะมี2 3 2 4 2 5อยู่ชุดกันเด้อจ้ะตัวเดียวกันกับชุดเด่น2 6 2 3คือกันเนาะ2 3 3 2ตัวเดียวกันเนาะจ้ะ สำหรับ3ตัวบน9 5 4 2 4 3 5 9 2 3 7 0จ้ะคู่สุดท้าย3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่592กับ คู่สุดท้ายจะ370สำหรับตัวกันจะ25กับ24เด่นหาวิรุธหาจากขอเน้นไปที่58กับ59 3เน้นไปที่35 36สำหรับมัดรวมนี่คือแอนจอยไฮซีน้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ใน5น้อยรอบใดอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับ มัดรวมของเฮานะจ๊ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ๊ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆอีกละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรจะมีมัดรวมและก็แยกน้อยจะสำหรับแยกน้อยก็คือ3น้อยพิเศษปกติแล้วก็ตามด้วย VIP จ้า มื้อนี้ก็ตามนี้เลยเนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์จ้ะถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า